หลังนี้เลยค่ะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ บอกเลยว่าเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นที่หมู่บ้านบัวทองสี่ของเรานั่นเอง ที่ถนนบ้านกล้วยไทรน้อยตำบลบางคูรัดบางบัวทองนนทบุรีนะคะ บอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ห้าสิบหก ตารางวาค่ะ กับห้องนอนนะคะโอ้โหมากถึง สี่ ห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวใหญ่มาก ที่จอดรถภายในบ้านได้ถึง สามสี่ คันกันเลยทีเดียวเล้งจอดหน้าบ้านได้อีก สอง คันกันเลยนะคะ แล้วบอกเลยว่าการตกแต่งนี่ค่ะ ด้านในก็จะเป็นโทนนี้เลย ก็เป็นสะอาดตานะคะ สวยงามเพราะว่าเราทำตกแต่งให้หมดแล้ว ไม่ต้องมากลัวที่จะมาจุกจิกกวนใจกับช่างปัญหาในการที่ต่อเติมรีโนเวทใหม่ค่ะ เราทำให้หมดเลยสุขภงสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่หมดทั้งหลังค่ะ บอกเลยว่าสวยงามประมาณนี้เลยค่ะ แล้วบอกเลยว่าอันนี้นะคะ ราคาสบายๆมากเลยค่ะ อยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทแค่นั้นเอง ช่วงนี้ก็คือฟรีโอนด้วยนะคะ มีฟรีหลายรายการด้วยค่ะ มันจะเป็นปั๊มนงปั๊มน้ำแทงนงแทงน้ำเปลี่ยนใหม่ให้หมดด้วยนะคะ เราบอกว่าผ่อนง่ายๆสบายๆประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย แค่นั้นเอง ก็ใครสนใจติดต่อหญิงแป๋วมาได้เลยค่ะ บ้านย่านนนทบุรีปทุมธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ